แมลงตัวเล็กๆกระจี๊ดเดียว
มันเป็นอะไร
มันเป็นตั๊กแตนตัวใหญ่
หนูทำอะไรปลาไหลนะ
ไม่ มันทรมานสัตว์
หนูทำอะไร ทรมานสัตว์อะไร
ทรมานสัตว์ปลาไหล
เดี๋ยวไปเจออยู่ที่ไหนอะ
ที่ นา
มันทำอะไรปะแนวทำอะไรปลาไหลหื
ก็เลี้ยงอยู่ดีๆ
เอาพูดดีๆนะมันจับอะไรที่มันสั่นปุ๊บอะไรอะ ทรมานอะไรนะแล้วก็จับแล้วมันก็สั่นอะไรนะที่มาพูดเมื่อกี้ บ้านยายลีอะพูดดิพูดให้ฟังสิ
ปลาไหล
พูดดีๆพูดดีๆไม่เอา
ปลา
มันจะเอาอะไรนะ
อย่าเอาปลาไหล
มันจะไม่ทรมานสัตว์เหรอ
ทรมาน
แหมพูดดี
ทรมานครับ
ๆอังอังอังดิ
อังอังอังจดที่บดาชิกิโตละเอมาบู